Yeah.
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณเข้าสู่ B-inside ในสัปดาห์นี้นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ผมเองนะครับนำข้อมูลต่างๆ แล้วก็ request ต่างๆ ข้อสงสัยต่างๆ ของคุณนะครับ กับ Honda C125 ผมต้องยอมรับเลยครับว่าลึกๆแล้วนะครับ ผมคิดว่าช่องผมเนี่ยทำเกี่ยวกับ Honda C125 ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ แล้วก็แต่จนแล้วจนรอดครับ ก็ยังมีคุณนะครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สงสัยอะไรต่างๆเข้ามาอีกค่อนข้างจะเยอะนะครับโอเค วันนี้ครับน่าจะเป็นเทปสุดท้ายที่ผม ทำกับ C125 แล้วนะครับ จะบอกเล่าประสบการณ์ตั้งแต่วันแรกที่เจอหน้ากันนะครับ จนถึงวันปัจจุบันครับ ข้อดีนะครับ ข้อด้อยแบบเปิดอกเลยครับ แล้วก็รวมถึงประสบการณ์การขับขี่ประสบการณ์การใช้งานทั้งหมดตลอดทั้ง 3 ปีนะครับ กับ B-inside ตอนที่ 28 ครับ Honda C125 จาก Honda ครับ
B-inside. B-inside.
ก่อนอื่นก็คงจะมาเริ่มกันก่อนนะครับว่าวันแรกที่เจอ รถคันนี้นะครับ Honda C125 เนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ทำให้ผมย้อนกลับไปครับ นึกถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตเข้าไปนะเรื่อง เพื่อนสนิทหรือเปล่า น่าจะเป็นเรื่องเพื่อนสนิทนะครับที่คุณซันนี่นะครับเล่นเป็นพระเอกนะครับ แล้วก็ฉากที่คุณซันนี่ ขับ motocycle ไปส่งนางเอกก็นางเอกอยู่ซ้อนเมาหลับอยู่ข้างหลังนะครับ วันรับรถก็ได้รับประสบการณ์ดีๆค่อนข้างเยอะครับ เจ้าที่ของ CUBHouse นะครับ ก็ให้ข้อมูลต่างๆของตัวรถนะครับ การดูแลรถเป็นแบบไหนอะไรยังไง กุญแจใช้ยังไงนู่นนี่นั่นรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็ ตรวจเช็คนะครับใน ร่องรอยของการ จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับว่าเป็นอะไรเป็นมีระยะห่างไหมช่องไฟเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ว่ารถรุ่นนี้ครับเป็นรถเกรดพรีเมียมนะครับ ผมเชื่อว่า Honda พิถีพิถันในการประกอบมากนะครับ แล้วก็พิถีพิถันในการออกแบบมาก เดี๋ยวต่อมาคงจะมาพูดถึงในเรื่องของข้อดีกันนะครับ แล้วก็รวมถึงประสบการณ์ดีๆ ที่รับจาก Honda C125 ครับ ส่วนข้อด้อยเนี่ย เดี๋ยวเทปนี้เนี่ยผมจะเปิดอกให้คุณได้ฟังเลยครับว่าคุณเป็นเจ้าของ Honda C125 นะครับ จะเจอข้อด้อยอะไรบ้างนะครับ เอาไว้เป็น guideline ครับสำหรับคุณที่อยากจะ เรียกว่าเอาไปขออนุญาตผบ.ทบ.ที่บ้านนะครับอยากว่าเป็นอยากซื้อ C125 อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเอาไปเป็น guideline ในการเปรียบเทียบกับรถ motocycle รุ่นต่างๆนะครับแต่ผมบอกได้เลยครับว่าตลอดทั้ง3ปีที่ผ่านมากับ Honda C125 คุณต้องเป็นเจ้าของนะครับและคุณจะรู้ว่าคุณจะรักมันแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเบรกหน้ามาเล่าเรื่องข้อดีกับประสบการณ์การใช้งานเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับ Honda C125 ต่อทั้ง3ปีนะครับ มาพูดถึงข้อดีกันนะครับต่อทั้ง3ปีที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกนะครับจนถึงวันปัจจุบันนะครับ Honda C125 ข้อดีมีเยอะมากครับความประทับใจมีเยอะมากนะครับตั้งแต่วันแรกที่รับรถผมก็ต้องยอมรับตรงๆครับว่าผม ห่างหายจากการขี่ motocycle ไปนานนะครับ แต่ว่ากลายเป็นว่าพอขี่แล้วเนี่ย รถมีความหนักแน่นครับมี balance ที่ดีนะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของทัศนวิสัยครับค่อนข้างดีเนื่องจากว่ามุมมองเป็น panoramic นะครับเราสามารถเราขับเนี่ยเรามองได้กว้างนะครับแล้วก็ตัวการออกแบบแฮนด์การออกแบบกระจกนะครับ สามารถลัดเลาะได้ ในสภาพการจราจรของกรุงเทพมหานครนะครับได้ดีมาก ผมเชื่อว่าการขับ Honda C125 นะครับ มีความมั่นอกมั่นใจในการขับค่อนข้างเยอะ ผมอยากจะพูดตรงๆเลยว่าน้อยครั้งจริงๆครับที่เราจะได้เจอ รถดีๆสักคันหนึ่งนะครับที่ออกวางขายนะครับโดยเฉพาะจากค่าย Honda นะครับจริงๆแล้ว Honda เนี่ยมีออกรถดีๆมาเยอะนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็น C125 Monkey 125 หรือว่า CT 125 นะครับ รถเกรดเหล่านี้จะเป็นรถเกรดพรีเมียมนะครับทำให้วัสดุการประกอบค่อนข้างจะดีมากนะครับเรื่องของสีนะครับไม่ว่าจะเป็น gloss สี glossy พิเศษนะครับเขาบรรจงในเรื่องของการใช้สีบรรจงในเรื่องของการ matte นะครับแล้วก็ดีไซน์ต่างๆ ก็คงจะต้องพูดตรงว่า ข้อดีนะครับ มันเรียกว่าเป็นข้อดีของความประทับใจในการใช้งานมากกว่า เรื่องราว spec sheet ต่างๆอัตราประหยัดน้ำมันนะครับนู่นนี่นั่นอ่ะผมคงไม่มานั่งอ่าน spec sheet ให้คุณฟังนะครับว่าประหยัดน้ำมันเท่าไหร่นะครับอัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่เรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องของบุคคลนะครับว่าเราจะใช้รถแบบไหนก็คงต้องบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่ ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ขับเร็วนะครับออกแบบมาเพื่อให้ขับสบายๆให้คุณสามารถไปถึงที่หมายได้นะครับแล้วก็ ขับขี่ได้ด้วยความปลอดภัยนะครับ ถามว่า Honda C125 ถ้าจะเป็นรถ ประจำครอบครัวทำได้ไหม ทำได้นะครับผู้หญิงก็ขับได้ง่ายครับเป็นแบบเกียร์วนนะครับ การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลมีความนุ่มนวลในการขับขี่เพราะว่า โช้คอัพทำมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีลูกยางกันสะเทือนด้วย เดี๋ยวคงมาพูดถึงในเรื่องของ กุญแจกันก่อนดีกว่า เป็นอีกหนึ่งข้อที่ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับเนื่องจากว่ากุญแจรุ่นนี้เป็น keyless นะครับเพราะเป็น keyless เนี่ย เราสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องเสียบกุญแจเข้าไปพอไม่เสียบกุญแจเข้าไปเนี่ยแค่พกกุญแจ ไปถึงเปิดบิดสวิตช์ขับได้เลยนะครับ แล้วก็รวมถึงไปถึงที่หมายบิดสวิตช์ล็อกคอนะครับรถก็ ขึ้นสัญญาณการขโมยให้เราเองนะครับ ไม่ต้องไปนั่งคิดอะไรเยอะแยะนะครับ ใช้งานได้ สบายๆเป็นรถที่เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ คนที่อยากจะเป็นเจ้าของรถเกรดพรีเมียมสักคันหนึ่งจาก Honda ก็แนะนำครับไม่ว่าจะเป็น C125 CT125 หรือว่า Monkey 125 นะครับ หรือว่าจะเป็น DAC 125 ในเร็ววันนี้นะครับ โอเค นี่คือประสบการณ์ข้อดีโดยคร่าวๆนะครับ ที่ผมเอามาเล่าให้คุณฟัง เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นตลอดทั้ง 3 ปีกับผมแล้วก็ Honda C125 กันครับ ตลอดทั้ง 3 ปีที่ผ่านมานะครับ ถามว่ามีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นไหมนะครับ เชื่อไหมครับไอ้คำว่าคนดีขี่ Honda เนี่ยมันคือเรื่องจริงนะครับ รถเป็นมิตรมาก เวลาขี่ไปไหนนะครับ ก็จะมี คนทุกๆคนนะครับถามถึงว่าเฮ้ยรถรุ่นอะไรแพงไหมอะไรยังไงนะครับรถสวยดีนะครับ โดยเฉพาะ ผู้มีอายุหน่อยๆนะครับ ก็จะถามผมว่าอุ้ย รถรุ่นนี้รุ่นไหนอะอะไรยังไงนะครับ เรียกว่าเป็นมิตรกับทุกคนนะครับ ใครเห็นก็รู้สึกว่าอยากจะคุยกับเรานะครับ ก็รู้สึกดีนะครับ เป็นมิตรแหละเป็นรถที่เป็นมิตร นอกจากเป็นมิตรกับคนเห็นแล้ว เป็นมิตรกับคนใช้งานด้วยนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยตลอดทั้ง 3 ปีที่ผ่านมา เชื่อไหมครับว่าผมไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยกับรถรุ่นนี้ ไม่เคยที่จะมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ขับอยู่แล้ววูบไปไม่มีครับ ปัญหาเรื่องระบบเบรกหลายๆคนอยากได้ ABS นะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่อง ABS ครับ เพราะรู้สึกว่ารถแบบนี้เป็นรถที่ขับช้าๆนะครับ ไม่ได้ขับเร็วมาก 80 ก็เต็มที่แล้วครับ เนื่องจากว่าการนั่งแบบ panoramic นะครับ ถ้าขับมันรถเร็วๆเนี่ย ก็จะมีลมตีขึ้นมา หลายๆท่านก็ไปติด windshield เอานะครับ ก็ได้ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ผมเป็นคนที่ไม่ขับรถเร็วมากนะครับ ก็ประมาณ 80 60 80 ประมาณนี้ ความมั่นคงที่ก่อนที่บอกไว้รถที่มั่นคงดีนะครับ เรื่องราวของอะไหล่ล่ะ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ อะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ย ผมเคยทำเอาไว้คลิปเก่าๆ คุณเคยเป็นคนย้อนกลับไปดูได้นะครับข้อดีข้อด้อยหรือว่าการเข้าศูนย์บริการนะครับ อะไหล่ต่างๆไม่ได้มีราคาสูงนะครับ เป็นอะไหล่ที่สามารถเบิกแล้วติดตั้งได้เลย รวมถึง ของแต่งที่ทำออกมาในเกรดที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับ แต่ถ้าถามว่ารถรุ่นนี้สำหรับผมเนี่ย ผมมีความรู้สึกดีๆยังไงกับรถรุ่นนี้นะครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า อยากจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ อยากไปทำงานด้วยขี่รถรุ่นนี้ไปทำงานนะครับ ผมเป็นอย่างนั้นครับ มีความรู้สึกเหมือนไม่ได้อยากไปทำงานอะที่ออกไปขี่รถเล่นแล้วก็ไปทำงานอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่คือในเรื่องของเรื่องดีที่เกิดขึ้นนะครับต่อทั้ง 3 ปี รถไม่เคยงอแงสำหรับผมนะครับกับ Honda C125 เดี๋ยวครับเดี๋ยว ข้อด้อยมีไหมข้อด้อยมีครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงข้อด้อยกับ Honda C125 ต่อทั้ง 3 ปีที่ผ่านมา ข้อด้อยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเปิดอกให้ฟังกันยาวๆเลยครับ มาพูดถึงข้อด้อยกันแบบเปิดอกครับ ในรถปีที่ผมใช้นะครับเป็นรถที่อาจจะไม่ถูกใจคนที่ ไปรับแฟนไปรับสาวไปรับหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คุณอาจจะเจอปัญหาที่นั่งยังไงซ้อนยังไงนะครับ ไอ้ปัญหาเนี้ยมันถูกแก้ในรถรุ่นปีใหม่ไปแล้วนะครับรถรุ่นปี 2022 2021 นะครับแต่ถามว่า 2018 2019 หรือว่า 2020 เปลี่ยนได้ไหมทำได้ครับของแต่งมีเยอะแยะเลยในเรื่องของเบาะซ้อนท้ายนะครับหรือว่าจะเป็นพักเท้า อันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากครับ Grey Market หรือว่า ตลาดทั่วไปก็มีติดตั้งนะครับหรือว่าจะไปที่ Cub House ครับไอ้เรื่องนี้ใช้เงินแก้ปัญหาเอานะครับการจะไปรับหญิงเราจะต้องใช้เงินครับ <laughs> แล้วก็มาพูดถึงข้อด้อยอย่างหนึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไว้เทปที่แล้วครับข้อด้อยคือของแต่งครับ ของแต่ง performance เนี่ย หายากมากแพงมากนะครับแต่ถ้าไปทำศูนย์ข้างนอกโอเคผมก็ไม่แน่ใจว่าอะไรยังไงนะครับแล้วก็เรื่องของล้อ คนที่เป็นเจ้าของส่วนใหญ่ครับมันก็ติว่า ล้อมันไม่คลาสสิกอ่ะมันไม่เป็นซี่ลวดอยากได้ล้อซี่ลวดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะเป็นข้อที่คุณ ไม่ค่อยจะโอเคกับ C125 ก็คือเรื่องของราคา ถ้าหากว่าเทียบกับรถใน CC เท่ากันนะครับ ถ้าหากว่าเทียบ CC ต่อ CC กับราคา ผมก็ยังมองว่าความคุ้มค่าอาจจะไม่ใช่ แต่ถ้ามองว่า feeling ความสุขในการมี C125 ผมมองตรงนั้นนะครับแล้วก็ชอบในดีไซน์ชอบในหลายอย่าง ข้อด้อยเรื่องราคาอันนี้เป็นเรื่องของเฉพาะบุคคลว่า position ในการวางมันต่างกันอยู่แล้วนะฮะ เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นข้อด้อยมันได้ถูกแก้ไขรถรุ่นใหม่แล้วนะครับ หลายๆคนเรียกร้องอยากให้มี ABS ผมกลับเฉยๆเพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่อย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิปครับมันไม่ใช่รถที่เน้น performance ขับเร็วเอาไปทำซิ่งนะครับ อาจจะทำได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าด้วย body ด้วย การที่มันเป็นเหล็กปั๊มขึ้นรูปนะครับรถค่อนข้างจะหนักให้ความมั่นคงในการขับขี่เยอะนะครับก็อาจจะไม่ใช่ถูกใจสายซิ่งสักเท่าไหร่นะครับ โอเคข้อด้อยดูคร่าวๆที่ผมนึกออกนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของ การสรุปตลอดทั้ง3ปีที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ C125 เหมาะกับใครนะครับ C125 เหมาะกับคนที่ชื่นชอบรถสไตล์คลาสสิกที่ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็มีอะไรที่ไม่แพงนะครับ ในอนาคตต่อไปนะครับก็คงจะมีราคาปรับสูงขึ้นไปตามสไตล์รถคลาสสิกรถสะสมนะครับเชื่อว่าสักประมาณ 20 ปีก็จะขึ้นแท่นรถสะสมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนี่คือบทสรุปของ Honda C125 ต่อทั้ง 3 ปีที่ผ่านมากับผมนะครับแล้วก็ B-inside วันนี้ครับขอบคุณนะครับสำหรับ Carism ครับ เต็นท์รถสไตล์ญี่ปุ่นที่มีจำหน่ายทั้งรถยุโรปแล้วก็รถญี่ปุ่นนะครับอยากให้คุณลองเข้ามาแล้วก็มาสัมผัสกับ Carism นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลลูกค้าหรือว่าเรื่องของการ service นะครับผมจะขึ้น ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ที่สำคัญครับ ขอบคุณสำหรับคุณทุกท่านครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในช่อง B-inside ครับ ขอบคุณสำหรับทุกคำถามที่เคยฝากเอาไว้ครับ ขอบคุณสำหรับทุก subscribe ทุกยอดไลค์ทุกยอดแชร์นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ด้วยครับ ผมจะตอบในทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมในช่อง B-inside นะครับ เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ วันนี้บ๊อบบี้ไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ